สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม พาชมอีกหนึ่งหน้างานนะครับของ ทีมงาน เสี่ยแบงค์ซับทรายทองครับหลังปั๊มปตท.อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ห่างจากปั๊มปตท.ประมาณ 200-300 เมตรเท่านั้นเองครับ งานถมสระครับโกเบ SK 200 กำลัง ตักคันสระเนี่ย ลงไปกบสระอยู่ นี่ครับ สระสองลูกนะครับอยู่ติดกันเลย ลูกหนึ่งอยู่ตรงนู้นตรงต้นไม้นู้นนี่ลูกหนึ่ง รถแมคโครก็จะเอาเนี่ยครับคันสระลงทั้งสองฝั่ง ดูว่ามันจะ เต็มไหม มันเหลือน้อยเหลือมากขนาดไหนที่เหลือนะครับ ก็จะใช้รถบรรทุกหกล้อของทีมงานน้องฟิล์ม ที่วิ่งอยู่ที่บ่อทรายเนี่ย เอามาเทครับ ตอนนี้เสี่ยแบงก์ก็สั่งการให้โกเบ SK 200 คันนี้นะครับ มาทำการเคลียร์ลิงก์รอ ได้ซีกหนึ่งแล้วครับ คันสระซีกหนึ่งนี่ลงสระไปแล้ว เกือบครึ่งครับ ดูว่าฝั่งนั้นลงมาฝั่งนู้นลงมาฝั่งนี้ลงไปจะเต็มหรือเปล่า ดินก็ดินที่ขุดขึ้นจากนี่แหละครับจากสระนี่แหละ ขุดขึ้นมาวางคราวนี้จะถมครับ ถมพื้นที่ตรงนี้ให้เต็มเลย ก็รอดูในช่วง ลำดับเวลาต่อไปนะครับ ตอนนี้ทีมงานน้องฟิล์มก็เทอยู่อีกจุดหนึ่งอยู่ งานเคลียร์ลิงก์นะครับ ถมสระ เหลือมากเหลือน้อยก็ต้องตามดูกันครับ ไม่ว่างานดินงานทรายครับเสี่ยแบงค์บริการ เนี่ยมองไปตรงนี้ครับกองสต็อกทรายอยู่ตรงนี้ครับ กองสต็อกทรายก็จะมีพี่โม่นะสุมิตโม่ อยู่ตรงกองสต็อกทรายแล้วก็10 ล้อกำลังเทอยู่ คันนี้ก็เดินมาจากกองสต็อกทรายนะครับก็เป็นรถเช่าของเสี่ยแบงค์นะ เดือนละ 90,000 นะครับ เดือนละ 90,000 พร้อมคนขับ จากสต็อกทรายเสี่ยแบงค์ก็บอกให้มาเคลียร์ลิงก์ตรงนี้ก่อน มาถมสระก่อน ส่วนถ้าไม่เต็มครับเหลือ มากน้อยขนาดไหน ก็จะสั่ง6ล้อมาเทครับ รอชมกันต่อไปครับ สั้นๆ สวัสดีครับ